One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้มี่ก็จะมาเล่นเกมเป่ายิ้งฉุบเอากิ๊บหนีบหน้ากับบิวตี้ดูนะคะเรามาดูว่าใครจะโดนกิ๊บหนีบมากที่สุดนะคะทุกคน
จีบนิ้วนะคะ
ไม่ต้องเอาหนีบหน้าลูกต้องเอาหนีบหน้า เดี๋ยวมาเล่นหนีบหน้ากันนะ
เย้
มา เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าบิวตี้ขี้โกงหรือเปล่า มาบิวตี้จะไปสิลูกมา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
ยิงฉุบ ยิงฉุบ
ยิงฉุบ
อ้าวมาหนึ่งเนาะ บิวตี้หนีบเลย
นี่คนละ
หนีบตรงไหนก็ได้ที่หน้า
ต้องหายใจทางบานนะคะ
ที่หูก็ได้
ไม่เอาหนีบคิ้ว
เอาเร็วสิ ไม่เอาหนีบตามหูตามอะไรที่ลูก ตามหูตามจมูกอะไรก็ได้ ไม่อ่ะหนีบไปเลย โดนมาหนึ่งแล้วก็มาเดี๋ยวเราจะแก้แค้นบิวตี้
แป๊บนึงเปลี่ยน
อ่ะ โอเคบิวตี้หนีบหูไปแล้ว บิวตี้หนีบหูไปแล้วมา
ยังยิงยาวปากกระ
ยิงยาวปากกระเป๋า
ห้ามหนีบ
มาสิ
ห้ามหนีบ หูเหมือนกันนะคะพี่ไม่เอาหูไปแล้วค่ะ
มันมีหลายอันนะลูกมายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ
ยิงฉุบ สองอัน เร็วเร็ว
หยิบไปได้ไหม
ได้ หนีบให้มันเต็มๆจะลูกเหมือนมันหลุดเอาเร็วๆ มาเร็ว มายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ สามอันแล้วเร็วๆเร็วๆตายแล้ว แพ้บิวตี้แล้วแพ้บิวตี้หนีบจมูกหนีบปากก็ได้นะลูกแล้วตอนหนู
หายใจไม่ออกไหมคะ
มา
หายใจออกไหมคะ ออกไหมคะ ออกไหมคะ
มาเร็ว เร็วเจ้าคืนเร็วอยากยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ แพ้บิวตี้นะเร็ว
อย่าโดนเมื่อ
โอ๊ย ตรงนี้จะดีบนะเพราะเด็กเจ็บจมูก
เปลี่ยนผมได้ไหมคะ
โดนบิวตี้ดีบตลอดเลยไม่เอาผมดิ
เออ หนีบนิ้วได้ไหม
เฮ้ยดีบตามได้ หายใจก่อน เร็วๆอ่ะ
หนูกลัวเจ็บ
เออยังไม่เจ็บเร็วๆ
กลัว
เอาดีบปากที่เอาเร็วๆ
เจ็บไหมคะ
มา ทางยิงยาวมากระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบดี อ่า
หนึ่ง
มา ทางยิงยาวเอายิงฉุบ ยิงฉุบดี อุ้ยลวกอ่ะ มาแล้วมา อยากยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบดีได้แล้วมา
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว ดีบหู ดีบหูวิตี้ว่า
หูก็ยังไม่เจ็บ แต่ตรงนี้หนูเจ็บคาง
มา เอา เพราะว่าต้องดีบให้เจ็บสิลูก เอา มา มา
ข้อนี้มาพี่ไม่ได้ พี่มี่ลืมนะ โอ้โห ยังยิงยาวปากกระเป๋าเย่
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ
เย่ หก หกแล้วเหรอคะ จะกี่อันแล้วเนี่ย
เอาดีสิเร็วๆ
1 2 3 4 5 5
ทุกคน ดูสิ ดูสิดีไปแล้ว มันหนีบไม่ได้หรอกกันนะ เอาไปมันมีตรงจมูกอ่ะดูหายไปไหนตรงจมูกอ่ะขี้โกงทุเล่เอาไว้อย่างนี้เลยเออขี้โกงเลยอ่ะ แหมเอาออกเฉยเลย ไอ้เอาตรงจมูกถึงเจ็บ
ขอเหมือน
เร็วๆสิ
ขอเอาให้เหมือนหนู เดี๋ยวบวกซ้ำ
เออครับ มา
ต้องหูสวยจัง
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงยาวปากกระเป๋าเย้งศพ
ชนะมา
สี่
เอ้ดีหูมา
โอ๊ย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 หนูก็ไม่ต้องหูอยู่แล้วค่ะ
อย่ายิงย ปากกระเป๋ายิงฉุบ
กระเป๋าแย่งฉุบ
ยิงฉุบ
แย่งฉุ บ
ชนะ
พี่มี่ได้กี่อันคะ
มา
เจ๊
อ่ะ อยากยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ฉุบ
มาจะหมดแล้วลูกอีกอันอย่าจับอย่าเพิ่งอีกอันหนึ่ง
พี่มี่ หนูเจ็ บหนูเจ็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 บเจ็บ โอ๊ย
บิวตี้ไม่ไหวแล้ว
เจ็บ
อุ้ย
เจ็บหูเจ็บเนี้ย ยกเว้นอันนี้ไม่เจ็บ เจ็บจนหนูตายอยู่แล้ว
ก็เป็นที่เจ็บไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวจริง ก็เจ็บ
ไม่ไหวไม่ไหวจริง เฮ้ยทุกคน